สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยตัวพิเศษมาฝากหนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นผ่อนสบายๆ เน้นทรงสวยๆ สภาพดีๆ คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นตัวพิเศษครับ Toyota Vios ปี สองพันสิบ นะครับ หนึ่งจุด ห้า G ตัว Limited ครับ เช็คชมดูรถได้เลยครับ พวงมาลัย multifunction Center Lock Airbag เอ บี เอส ครับ เรือนไมล์เรืองแสงนะครับ รถสวยมากๆนะครับคันนี้ ภายในเบาะหนังงามๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้เลยครับ คันนี้อึดถึกทนดูแลง่ายใช้สบายๆครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบ หนึ่งจุด ห้า G Auto ครับ ลองชมดูได้ครับ สวยมากๆครับ หายากครับ หนึ่งในร้อยแน่นอน ราคาสดนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนเครดิตดีนะครับ สี่พันแปดร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปี ถ้าจะผ่อน ห้า ปีก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ คันนี้สวยมากครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมงามๆครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดิมก็คือไฟแนนซ์ครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ลองมาชมคันนี้ดูได้นะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ ที่ถนนซ่อมสร้างรังสิตนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ภายในเบาะงามๆสวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะหายากนะครับ ลองชมดูเลยครับ นี่นะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ภายในกว้างขวางพอประมาณ ใช้ง่ายอึดถึกทนดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงเยอะมากๆครับ คันนี้สวยๆนะครับ เอาไปใช้งานกันครับ ไมล์แท้นะครับ การันตี รถสวยสภาพดีนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ภายในงามๆสวยๆนะครับ เป็น Vios ตัวพิเศษตัว Limited นะครับ พวงมาลัย multifunction ปรับนั่นนู่นนี่ได้ครับ รถสวยสะอาดนะครับ เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอน การันตีโครงสร้างนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ไปเช็คชมดูรถตรวจสอบทดลองขับ โดนแน่ครับ รถสวยใหม่ๆเลยครับ เจ้าของเดิมเป็นไฟแนนซ์ครับ ก็นี่ไปปลดมาจากไฟแนนซ์แล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็หายากด้วยนะครับ กับตัว Limited นะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบดูครับ รถสวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณเอาไปใช้งานนะครับ สามารถเข้าศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Vios Club นะครับ ทางการซ่อมบำรุงของแต่งของเสริมของเพิ่ม ก็เข้าไปศึกษาได้ครับ โดยรวม Vios ใช้ง่ายสบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงและคันนี้สภาพสวยๆ เดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ รถงามรถดีรถน่าใช้ครับ ลองชมดูนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับคันนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คไปตรวจสอบก็ได้นะครับ จะซื้อสดก็เจรจาต่อรองขอส่วนลด จะซื้อผ่อนก็เตรียมเอกสารนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับ คันนี้ลองชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ ปี สองพันสิบ หน้าเดิมหลังเดิมงามๆครับ ใครที่กำลังหารถใช้งาน คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เน้น Vios เน้นใช้งาน เน้นสบายเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพง ดูแลก็ไม่ยากไม่เย็น ฉะนั้นซื้อได้ซื้อจัดได้จัดครับ G Limited หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบ ครับ Vios ครับ